เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูภาพ
หืม
นี่นะครับ ตอนนี้ผ่าขนุนแล้วนะครับ ขนุนสุก ขนุนสุกนะครับ นี่ผ่าแล้ว ขนุนสุกนะครับน่ากิน นี่ออกมาแล้วแน่ออกมาแล้วครับขนุนสุก
โอ้หลวงหมอเนาะ เนาะหลวงน้ำหมอเนาะ
ขนุนสุกออกมาแล้ว
หมูเนาะ ปัด
เออ เออ ซอยแล้วนี่ตอนนี้ออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวปาดไส้ออก ทำเป็นกีบเลยทำเป็นกีบเล็กๆเล็กๆเลย ปาดอีก เดี๋ยวนะครับขนุนสุก นี่ขนุนสุก
เดี๋ยวมีตะกองเลยเดี๋ยว
นี่ นี่สุกแล้วนะครับ
อะไรล้วน
นี่สุกแล้ว
วางนี่อ่ะ
วางนี่เลยวางนี่วางนี่เดี๋ยวมีคนกินเลยนี่ขนุนสุกแกะ เอาแกะกินเลยแกะกินใส่ปากเลย ขนุนสุก นี่ขนุนสุกนะครับ
เอาดิโอเคเนาะ เฮ้ยมันจะมีนั่นผ้าเช็ดเนี่ยเช็ดเนี่ย
นี่
เนาะ
แล้วเนี่ยหวานกรอบอร่อย